ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจออีกเหมือนเดิมในพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ นี่ ผมมีพระปิดเหรียญพระปิดตา พังประการพี่ที่ของเดิมเขาไปเลี่ยมใช้มานะกล่องนี้มีสาม สามเหรียญนะพี่นะ ดีนะเจ้าของเขาเก็บกล่องไว้ครับเหมามาได้พี่นี่ครับพระปิดตาพังประการรุ่นหนึ่งพลตำรวจตรีขุนพันธ์เนี่ยครับ พัทลุงสามศูนย์เนี่ยสวยๆพี่สามเนื้อ แบบนี้เลยพี่ สวย นี่ พร้อมกล่องเลยพี่กล่องนี้มีสามเหรียญ ขอพันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่กล่องเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยบาท พี่แล้วก็นี่ยี่สิบห้าศตวรรษ กล่องนี้มีสี่เหรียญนี่ครับ สี่เนื้อ แบบนี้เลยพี่ พร้อมกล่องอย่างดีเลยพี่กับไม่ยี่อย่างดีเลยกล่องใหญ่ยกชุดเลยสวยเหมาบ้านมาได้พี่ เจ้าของเดิมเขาชอบเก็บพระกล่อง ไปดูดูตัวอย่างนะไปดูครับ นี่ อันนี้นะพี่นะยี่สิบห้าศตวรรษนะแล้วหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ เอาไปแจกที่วัดท่านนะแล้วก็ตอกโค้ดหลวงปู่ทิมนะ เขาก็จะเล่นหาแพงกว่าที่ออก อ่า ออกยี่สิบห้าศตวรรษต่างหากนะพี่นะ นี่พิธีเดียวกันนะแต่หลวงปู่ทิมเขาเอาไปออกที่วัดท่านแล้วก็ตอกโค้ด เล่นกันแพงอยู่นะเนี่ย แพงกว่าปกติทั่วไปด้วย นี่มีสี่องค์กล่องนี้ขอพันห้า สี่องค์พันห้าพี่ แล้วนี่ ลิง ลิงพ่อกวย มีปั๊มตาวัดเรียบร้อยสวยนี่กล่องยังไม่ยิงดีเลยพี่สวยนะเนี่ย ไปดูดิ นี่ สวยอะพี่ โค้ดเรียบร้อยมีโค้ดมีอะไรหมด สวย ขอเจ็ดร้อย หลวงพ่อกวยพี่ลิงพ่อกวย พร้อมกล่องเดิมเลยเจ็ดร้อย เหมือนเดิมเลยพี่พักเครื่องเก็บปลายทางบอกห้าสิบ โอนเงินสดส่งฟรีถ้าเป็น พระขนาดใหญ่นะจะจะเป็นมีดใหญ่ๆหรือว่าเป็นพระบูชาใหญ่ๆเก็บปลายทางบอกหนึ่งร้อย อันนี้มีดเก้านิ้วพี่ ด้ามเป็นกระดูกกำช้างแกะนี่โคตรสวยเลยพี่พี่ดูแกะเป็นรูปเหมือนนะ นี่รูปเหมือนพระเดิมสวยมากหายาก นี่พี่ดูครับก็งาเลยพี่สวย เฉพาะแกะอย่างนี้นะขายกันเป็นหมื่นเลยจ้ะพี่ นี่ แล้วใบมีดเก้านิ้วด้วย นี่พี่ดูครับ พี่ดูนี่ยันตีด้วยนะ ยันตีนิสิงเหม นี่ยันตีด้วยโอ้โหพี่นี่พอ พอเดิม นี่โคตรสวยเลยพี่พี่ดูดิ โอ้โหพี่ เก้านิ้วนะ เก้านิ้วถ้ารวมด้ามด้วยสิบกว่านิ้วอ่ะ หายากหายาก นี่พี่ขอสองพันห้า สองพันห้าร้อยบาท ราคานี้หาไม่ได้เลยพี่ ราคานี้รับรองได้หาหาที่ไหนไม่ได้พี่ พี่ นี่ ลูกอมหรือลูกแก้วสารพัดนึก หรือบางคนเขาเรียกว่าลูกสะกด หลวงปู่ดูวัดสแกพร้อมกล่องเลยพี่ปีสามสอง ไปดูครับ นี่จานเพียบเลย มีจานไหนไหม สวย โคตรน่าใช้เลยพี่ขึ้นคออ่ะ ขึ้นคอน่าใช้มาก นี่ครับ เจ็ดร้อยขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาท นี่ พี่ หลวงพ่อกวย นี่ซองนี้เป็นซองถุงกำมะหยี่อย่างดีเลยนะ นี่ซองวัดเลยเดิมๆเลยพี่ ซองวัดเดิมๆเลย แหวนนี่พ่อกวย แหวนหลวงพ่อกวยพี่ แหวนพ่อกวยโคตรน่าใช้เลย แหวนพ่อกวย ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทแหวนพ่อกวยรุ่นแรก เจ้าของเดิมบอกเป็นรุ่นแรกนะ ได้มาเหมามาได้แบบนี้พี่ พี่ครับวัดระฆัง สวยนะครับองค์นี้ลงรักปิดทองมานะ ใครสายวัดระฆังพี่ดูองค์นี้ไม่ควรพลาดเลย ดูเนื้อหาก่อน เก่ายันทองอ่ะ เก่าปึ๊กเลย วัดระฆังองค์นี้สวยจริง ลงรักปิดทองเดิมเลยครับ สวยมาก ไปดูข้างนี่ ไปดูหลังนี่ หืม ข้าง หืมสวยมากครับพี่ ผมขอหนึ่งพันบาทวันละครั้ง สวยหนึกนุ่มฟูเลย พี่พระผงรูปเหมือน คุณแม่บุญเรือน หายากมาก นี่ครับเหมือนมีชีวิตเลยพี่ นี่ครับ สวยจริงครับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย พี่ เคยใครเคยเห็นพุทโธใหญ่บ้างนี่ พุทโธใหญ่คุณแม่ชีบุญเรือนสวยจริงพี่ดูครับ นี่ขวัญหลังไม่ขวัญถุงด้วย โภคทรัพย์เห็นไหมโภคทรัพย์นี่เรียกเงินเรียกทอง นี่โอ้โหสุดยอดเลยพี่ สุดยอดเลยพี่ เจ็ดร้อย คุณแม่ชีบุญเรือนนี่สุดยอดแล้ว พี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด องค์นี้พี่เนื้อเป็นหนังช้างเลยพี่พี่ดูดิ พี่ดูดิความยุบย่นเห็นไหม เก่า เนื้อหาพี่เนื้อเป็นหนังช้างเลยพี่ นี่ แห้งแกะเลย เก่า นี่สวยมากพร้อมพร้อมกลับฝั่งเพชรเลย อืม ขอเจ็ดร้อย พร้อมตลับฝั่งเพชรเลยเจ็ดร้อยสวย สวยมาก หลวงปู่ทวดเนื้อนวะครับ พิมพ์หัวเรือนะ เนื้อนวะโอ้โหพี่สวยจริงครับ เนื้อนวะ โอ้โหดีครับ องค์นี้หนึ่งพันบาทนะปีศูนย์ห้าเนื้อนวะ หืม โคตรสวยเลย พิมพ์เอครับ เนื้อนวะหนึ่งพันบาท พี่ แค่ใส่พระกุนี่หายากนะครับพี่อู่ทองนะองค์เนี้ย สนิมแดงครับ นี่ลงทองในกุดูนะนี่สนิมแดงลูกว่านะ พี่ดูครับ นี่ ใหญ่แมงมุมแตก นี่ทองในกุนะพี่ลงทองในกุนะ นี่ พระอู่ทองพี่ องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมนะ นี่ครับ ขอเจ็ดร้อยนี่ขอเจ็ดร้อย พี่ เออลืมไปว่ามีมีดสาริกาด้ามงาพี่ มีมีดสาริกานะนี้มีดสาริกานะ นี่ครับด้ามเป็นงาแกะนะครับลิงจับเข่าเห็นไหม เฉพาะด้ามอย่างเดียวก็โอ้ขายได้หลายพันแล้วพี่ ไปดูครับ ใบมีดตีด้วย เก่าๆแบบนี้เลย มีดสาริกาแบบพ่อเดิมครับพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท เฉพาะด้ามก็คุ้มแล้วอันนี้มีดปากกา นี่มีดปากนี่ครับ เป็นพระขันด้ามงา จะจะใหญ่กว่านี่นะปากกานะนี่ปากกา นี่ครับ พอเดิม พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท มา โอ้โหพี่โคตรจะสิงตาไฟ ไปดูครับ หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก โคตรสวยเลย ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย เอาพันสามแล้วกัน สวยขนาดเนี้ยพันห้าไม่ขาย ขายพันสาม หนึ่งพันสามร้อยบาท นี่ เขี้ยวเสือพระปานครับ จับกระเช้าเงิน นี่เก่า เก่ามาก นี่ขอ เอาเท่าไหร่ดีอะ เอาพันสามแล้วกัน พันสามพี่ เท่าทุนเลยแบ่งปันให้พันสามแล้วกันจากกระเช้าเงินนะพันสามเขี้ยวเสือ โอ้โหนี่เลยพี่เอ้ยนี่หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์นี่หลวงพ่อจันทร์สวยจริง หลวงพ่อจันทร์อยุธยาหล่อโบราณสวยมาก ขอหกร้อย เออนี่งาแกะ สิงสามขวัญพระเดิม เก่าพร้อมตลับฝั่งเพชรเลย เก้าร้อย เก้าร้อยพี่มีเพชรพญาธรหลวงพ่อ นี่ นี่ครับ เพชรพญาธร สวยมาก โอ้โหพี่เอ้ยนี่ นี่ครับ พ่อพินานะพ่อพินา ขอเจ็ดร้อยนี่โชคลาภชั้นหนึ่ง โชคลาภชั้นหนึ่ง โอ้นี่ครับพี่ พระล่วงลางปืนครับสุโขทัยลงทองในกุ สนิมแดงนะครับพี่นี่พระเลี่ยมทองเก่ามานะ เดิมๆเลย เราไม่ได้ซื้อทองเอาไว้ครับ ทองแพงแล้วแต่พระ นี่ครับ สวย สนิมแดงนะครับองค์เนี้ย นี่ครับ ลางปืนโอ้โหพี่เอ้ย สุดยอดครับพี่ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทพระเลี่ยมทองเก่ามานะ นี่พี่ปูเอี่ยวมันสะพานสูง โอ้โหเหรียญนี้โคตรน่าใช้เลยพี่ พี่ดูขีดมาขีดตรงหูนี่คมๆเลย นี่ เหรียญปูเอี่ยวมันสะพานสูงโอ้โหยังสวยเลย ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย พี่ มา ลิงจับเข่า นี่มาดูครับ เก่า ไม้ต้นรักนะพี่นะ ไม้ต้นรักแกะโอ้โหอย่างสวยเลย พี่ดูเก่าปึ๊กเลย นี่หลวงปู่สุน พี่ดูครับ อืม ขอหกร้อยนี่หกร้อยแบ่งปันนะแบ่งปัน นี่ครับวัดโพไซทองพี่ วัดโพไซทองสายอีสานไม่ควรพลาด หลวงพ่อทองบุญสุขวัดโพไซทอง นี่ หกร้อย ปิดตาพี่พ่อแก้วพิมพ์ปั้นหูซาลาเบ้าเนี่ยแล้วเหลือองค์สุดท้ายแล้วพี่ หกร้อยนี่เก่าปึ๊กเลยปั้นมือนี่ปั้นมือ เก่า นี่รักร่อนๆเลย โคตรน่าใช้เลย หกร้อย พี่ รูปถ่าย นี่มีประหลอดนะเห็นไหม รูปถ่ายหลังสิง น่าจะรุ่นแรกนะครับ พ่อกวย หกร้อย สายกุมารครับพี่กุมารพ่อกวย โอ้โหนี่เลยครับพี่สวย เอาน้องไปเลี้ยงสักคนไหมครับ นี่ครับหกร้อยพี่พ่อกวยกุมารพ่อกวยหกร้อย อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะ กราบสวัสดีนะครับ